สวัสดีครับ ผมป้อมนะครับ วันนี้ก็ได้พาทุกท่านมาทดสอบ Volquartsen IF-5 ขนาด .17 WSM หลังจากที่ติด FC ทุกท่านไปหลายเดือนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วย สนามก็ปิดให้บริการนะครับ ในช่วงนี้ก็ถือโอกาสมาทดสอบตั้งศูนย์ในระยะ 50 เมตร เดี๋ยวเราจะลองที่ระยะ 50 เมตรก่อนนะครับ ด้วยกระสุน Hornady นะครับ และกระสุน Winchester ทั้งคู่มีน้ำหนักหัวกระสุน 20 เกรน เป็น polymer tip นะครับ เราจะ set zero ที่ระยะ 50 เมตรก่อน แล้วมีโอกาสในคลิปหน้าเราค่อยไปทดสอบในระยะ 100 เมตร และ 200 เมตร ซึ่งผมกำลังหาโอกาสไปอยู่นะครับ ช่วงนี้เดินทางก็ลำบาก เพราะว่ามีการกักโควิดนะครับ ในแต่ละจังหวัด สนามที่จะไปทดสอบ เป็นสนามต่างจังหวัดนะครับ สนามในบ้านผมไม่มีนะครับ มีเยอะสุดเป็นสนามในค่ายก็แค่ 50 เมตรเท่านั้นเอง เดี๋ยวลองมาดูกลุ่มกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง 2 ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อไหนจะกลุ่มดีกว่ากัน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ผลการทดสอบ Volquartsen IF-5 ขนาด .17 WSM หรือ .17 Winchester Super Magnum นะครับ ยิงไปทั้งสิ้น 6 นัดนะครับ จุดที่ 1 นั่นก็คือเลข 3 นี่เลยครับ 3 ข้างบนนัดแรก กล้องนี้ติดกับปืนขนาด .223 ของเรมิงตัน 700P นะครับ เลยยกมาใส่ Volquartsen กระบอกนี้ กระสุนเลยโดดไปอย่างที่เห็นนะครับ เมื่อปรับมาแล้ว ตรงนี้นะครับ 2 นัดนะครับ วง 10 และอีก 3 นัด นั่นก็คือวง X นะครับ ผลการทดสอบก็กลุ่มแน่นอย่างที่เห็นนะครับ จากที่ได้ทดสอบนะครับ กระสุนขนาด .17 Winchester Super Max จะเห็นได้ว่าทั้งกลุ่มแล้วก็ดี การทะลุทะลวงก็สูงนะครับ เราได้ทดสอบกระสุนชนิดนี้ไปแล้ว ก็พบว่า Backstop ซึ่งเป็นเหล็กหนา 10 มิลลิเมตร เกือบทะลุนะครับในระยะ 50 เมตรนะครับ เราก็หยุดการทดสอบเอาไว้ก่อน เพราะว่าถ้าทดสอบต่อไปเหล็ก backstop อาจจะทะลุไปข้างหลังได้นะครับ ในคลิปนี้เราจะทดสอบแค่ 50 เมตร เพื่อ set zero ก่อน โดยใช้กระสุนของวินเชสเตอร์ขนาด .17 Winchester Super Max นะครับ ในคลิปหน้าเราจะไปทดสอบที่ระยะ 100 เมตร และ 200 เมตร โดยใช้กระสุน Hornady ขนาด 20 เกรนนะครับ และกระสุนวินเชสเตอร์ขนาด 20 เกรนเช่นเดียวกัน .17 Super Magnum นะครับ คลิปนี้ถ้าหากใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ